ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผม ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่ทุกท่านด้วยครับผม ชวนชมที่บ้านเราออกดอกกันไหมครับผมหากชวนชมไม่ออกดอกนะครับผมคือเนี่ยอย่างนี้ชวนชม แรงๆแห้งๆแบบนี้จะทำให้เพจแดดเผาผิวชวนชมเสียจะไม่ค่อยออกดอกให้เราได้ดู ชวนชมเองนะครับผมถ้าเราจะเลี้ยงให้ถูกต้องนะครับผม เราต้องมีสแลมมุงด้วยนะ ทำหลังคาให้เขาด้วย ชวนชมชอบแดดไหมชอบแดดนะชอบแดดชอบน้ำชอบปุ๋ยด้วยแต่ว่าถ้าหากคนชวนชมเราอยู่ในแดดที่แหมโดนแดดเผาทั้งวันนะก็ไม่ไหวนะ ทำให้ดอกเสียดอกบานมาแล้วก็ ไม่สวยสวยได้ไม่นานก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ไม่นาน จะเป็นแบบนี้ ต้องให้โดนร่มบ้างนะหมายถึงว่าก็เป็น จะให้แดดจัดเกินไปก็แล้วกัน ถ้าแดดจัดเกินไปแน่นอนเลยชวนชม ดอกจะดูแล้วก็ไม่สวยนะไม่สวยเราก็ต้องให้อยู่ในร่มบ้างนะครับผมอยู่ในร่มบ้าง แล้วถ้าทำเยอะเราก็ยกไม่ไหวใช่ไหมคุณป้าคุณน้า อาจจะยกไม่ไหวคุณลุงอย่างนี้ปวดหลังเก็บเอวเราก็ เอาไว้ตรงที่เป็นร่มกันแล้วกันร่มไม้หรือว่าจะ ลงทุนหน่อยนะสร้างสแลมเลย <laughs> ลงทุนกันหน่อยถ้าเราชอบเป็นชมจริงๆนะครับผม อันนี้ มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ชายคาบ้านผมเองเห็นไหม วางตรงนี้ เดี๋ยวมีเวลาจะ พาดูดอกชั้นเดียวให้เป็นชั้นเดียวที่ธรรมดาแต่ว่าจริงๆก็ไม่ธรรมดาหรอกนะเป็นไม้ที่คัดเอาไว้ เพื่อจะเอามาทำสายพันธุ์นะผมจะใช้ไม้เหล่านี้แหละมาทำสายพันธุ์นะอนาคตต่อไป อันนี้ดอกแปลกนะดอกแปลกนะใช่ไหม กลีบดอกเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยอันนี้ ดอกสวยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะดูแบบนี้ ผ่านๆนะดูผ่านดอกธรรมดาไปจริงๆไม่หรอก เราดู มันจะมีแตกต่างอยู่ใช่ไหม นั่นแหละแตกต่างกันอยู่เป็นไม้ที่คัดดอกนะเพื่อจะมาทำสายพันธุ์นะ เป็นไม้คัดดอกเนี่ยไม้แบบนี้นี่นะเวลาโตขึ้นเนี่ย ราคาแพงมากนะนี่แบบนี้นี่ เป็นฮอลแลนด์ซะด้วย ฮอลแลนด์จะให้รากที่สวยด้วย ไม่มีหรอกมีต้นเดียวแหละทั้งบ้าน ถ้าแบบนี้ก็เป็นไม้ที่ดอกใหญ่หน่อยเห็นไหม ชั้นเดียวแหละแต่ดอกใหญ่เราลองเทียบกันดูเห็นไหมเราจะให้ดูนะ ชั้นเดียวธรรมดาไปไหม จริงๆเห็นไหมเราดูเราจะแยกออกใช่ไหม ไม่เหมือนกันเห็นไหมไม่เหมือนกัน อันนี้แห้งดอกก็เลยไม่สวยเห็นไหม ผมยกมาแล้วจะเอารดน้ำ จะมีข้อแตกต่างกันนะไม่ใช่ว่าไม่แตกต่างกันนะ จะมี เขาจะมีสไตล์ของเขาเอง ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์เหมือนกัน คิดว่าไม่สมบูรณ์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบไป ที่ทุ่งนาก่อนนะต้องมีงานทำที่ทุ่งนาด้วย เห็นไหม ไว้ร่มอ่ะดอกสวยมากเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เรื่องจริงนะดอกสวยนะ ดอกไม้ชั้นเดียวอันนี้เป็นสายแม่พันธุ์ผมขายหมดแล้วต้องสร้างแม่พันธุ์ขึ้นมาใหม่ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทำหมดก็เราสร้างใหม่ก็แล้วกัน ขอบคุณนะครับผมที่ยัง ที่มาเยี่ยมชมนะฮะขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงบ้างคุณ โอ้ยบอกก็ว่าถึงเลยขอบคุณคุณลุง มากๆนะ ก็มาแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะจัดตรงนี้ให้เป็นสวนหย่อมเล็กๆสวนหย่อมชวนชมเล็กๆแล้วก็ย้ายถ่ายให้ดู ในทุกๆวันนะ จะได้ดูดอกชวนชมกัน และจะรู้ว่าชวนชมที่ผมทำขึ้นมันมีกี่แบบนะมีกี่แบบที่ผมเคยพูดว่า200ถึงไหมนะแล้วค่อยมารับกันดูโอเคนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณครับผม สวัสดีครับ